สวัสดีค่ะนักเรียน เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับครูเดีย ในรายวิชาสุขศึกษา ในระดับชั้นประถมศึกษา ปีที่หกเช่นเดิมนะคะ ในครั้งที่แล้วเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับปัญหาสิ่งแวดล้อมที่มีผลต่อสุขภาพกันไปแล้ว สำหรับวันนี้เราจะมาเรียนอีกหนึ่งเรื่องที่ทำให้ปัญหาสิ่งแวดล้อมที่มีผลต่อสุขภาพนั้นลดน้อยลงค่ะ เราจะเรียนเรื่องอะไรกันนั้น เราไปดูพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันค่ะ อ่า นักเรียนรู้แล้วใช่ไหมคะ ว่าวันนี้เราจะเรียนเรื่อง พฤติกรรมในการรับผิดชอบต่อสุขภาพของส่วนรวมกันค่ะ พฤติกรรมในการรับผิดชอบต่อสุขภาพของส่วนรวมนั้น เป็นสิ่งที่เรากระทำขึ้น และส่งผลที่ดีต่อสุขภาพของตัวเรา คนรอบข้าง และคนในสังคมค่ะ ฉะนั้นพฤติกรรมในการรับผิดชอบต่อสุขภาพของส่วนรวมนั้น เราแบ่งได้เป็นทั้งหมดสามกลุ่มนะคะ กลุ่มแรกคือสมาชิกในครอบครัวค่ะ กลุ่มที่สองคือคนในโรงเรียน กลุ่มที่สามคือคนในชุมชนหรือสังคมนั่นเองค่ะ งั้นเราไปดูกันค่ะว่าในวัยของนักเรียนนั้นจะสามารถช่วยส่วนรวมที่มีความรับผิดชอบต่อสุขภาพนั้นกันอย่างไรค่ะ เรามาดูพฤติกรรมที่แสดงความรับผิดชอบต่อสุขภาพของสมาชิกในครอบครัวกันก่อนเลยนะคะ การมีพฤติกรรมสุขภาพภายในบ้านที่ดี จะเป็นจุดเริ่มต้นของการที่มีสุขภาพที่ดีต่อส่วนรวมค่ะ ซึ่งนักเรียนสามารถปฏิบัติได้ดังนี้นะคะ หนึ่งค่ะ กำจัดแมลงและสัตว์ที่เป็นพาหะนำโรค เช่น หนู ยุง แมลงสาบ และแมลงวัน นักเรียนควรกำจัดแมลงเหล่านี้เป็นประจำอยู่เสมอนะคะ สองค่ะ ปลูกต้นไม้บริเวณบ้านค่ะ เพื่อทำให้บ้านนั้นมีความร่มรื่น มีอากาศที่บริสุทธิ์ และนักเรียนอย่าลืมหมั่นดูแลต้นไม้อยู่เสมอด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นที่อยู่ของสัตว์ และสัตว์มีพิษค่ะ เรามาต่อกันข้อที่สามเลยนะคะ ข้อที่สามคือการคัดแยกขยะ และกำจัดขยะในบ้านอย่างถูกวิธี ไม่ทิ้งหรือปล่อยน้ำเสียลงในแม่น้ำ ลำคลอง หรือเผาขยะในบริเวณบ้านค่ะ แต่เอ๊ะนักเรียนทราบไหมคะ ว่าเราควรแยกขยะกันอย่างไรบ้าง มาค่ะ ครูจะอธิบายวิธีการแยกขยะให้นักเรียนฟังนะคะ เราไปดูกันเลยค่ะ
เรามาดูวิธีการแยกขยะกันนะคะ แยกขยะให้ถูกวิธี ดีต่อเราและโลกค่ะ เรามารู้ประเภทของขยะกันนะคะ ขยะแบ่งออกเป็นสี่ประเภทนะคะ ประเภทที่หนึ่งค่ะ คือขยะอินทรีย์ หรือขยะเปียก ขยะอินทรีย์หรือขยะเปียก คือขยะที่เน่าเสียและย่อยสลายได้เร็ว เช่น เศษอาหาร เปลือกผลไม้ เศษผัก เนื้อสัตว์ หรือจะเป็นเศษใบไม้แห้งค่ะ ประโยชน์ของการแยกขยะประเภทนี้นะคะ คือเราสามารถนำไปเป็นปุ๋ยหมักชีวภาพ ใส่ต้นไม้ แปลงผักสวนครัวได้ค่ะ แต่เอ๊ะ นักเรียนพอจะทราบไหมคะ ว่าขยะอินทรีย์หรือขยะเปียก เราควรทิ้งในถังขยะสีอะไร ขยะอินทรีย์หรือขยะเปียก ควรทิ้งในถังขยะที่มีสีเขียวนั่นเองค่ะ เราไปดูประเภทต่อไปกันเลยนะคะ ประเภทที่สองค่ะ คือขยะทั่วไป ขยะทั่วไปเป็นขยะที่มักจะย่อยสลายไม่ได้ หรือย่อยสลายยาก แต่ไม่เป็นพิษ และไม่คุ้มค่าต่อการรีไซเคิลค่ะ จำเป็นจะต้องหาวิธีการกำจัดที่ถูกวิธี เช่น ถุงขนมหรือซองขนมนั่นเองค่ะ กล่องโฟม ถุงพลาสติก ภาชนะปนเปื้อนอาหาร กระดาษชานอ้อยค่ะ เรามาดูประโยชน์ของการแยกขยะประเภทนี้กันนะคะ เราจะต้องนำผ่านเทคโนโลยีการผลิต เพื่อนำกลับมาใช้เป็นวัสดุใหม่ค่ะ แต่เอ๊ะนักเรียนพอจะทราบไหมคะว่าขยะทั่วไป ควรทิ้งในถังขยะสีอะไร ใช่แล้วค่ะ ขยะทั่วไป ควรทิ้งในถังขยะสีน้ำเงินนั่นเองค่ะ เราไปดูประเภทต่อไปกันเลยนะคะ เรามาดูประเภทที่สามกันเลยนะคะ ประเภทที่สามคือขยะรีไซเคิลค่ะ ขยะรีไซเคิล ก็คือขยะที่เราทิ้งไปแล้ว สามารถนำกลับมาใช้ซ้ำได้อีกครั้งค่ะ ไม่ใช้เพียงครั้งเดียวแล้วทิ้งนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ขวดพลาสติก ถุงพลาสติก ขวดแก้ว กระป๋อง กล่องกระดาษ หรือจะเป็นกระดาษค่ะ เรามาดูประโยชน์ของการแยกขยะประเภทนี้กันนะคะ คือ สามารถนำไปผลิตขาเทียม ผลิต หลังคารีไซเคิล ผลิตหลอดไฟ หรือจะเป็นผลิตจีวรพระสงฆ์ค่ะ แต่นักเรียนทราบไหมคะว่าขยะรีไซเคิล ควรทิ้งในถังขยะสีอะไร ขยะรีไซเคิลควรทิ้งในถังขยะที่มีสี เหลืองนั่นเองค่ะ เราไปดูประเภทสุดท้ายกันเลยนะคะ ประเภทที่สี่ค่ะ ประเภทที่สี่คือขยะอันตรายค่ะ ขยะอันตรายคือขยะที่มีสารปนเปื้อนวัตถุอันตรายชนิดต่างๆ เช่น สารพิษ วัตถุติดเชื้อได้ วัตถุกัดกร่อน เช่น ถ่านไฟฉาย อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ยาหมดอายุ วัตถุไวไฟ หรือจะเป็นกระป๋องสเปรย์ค่ะ เรามาดูประโยชน์ของการแยกขยะประเภทนี้กันนะคะ แยกขยะประเภทนี้เพื่อนำไปกำจัด ให้ถูกวิธี เพื่อไม่ให้รั่วซึมลงแหล่งแม่น้ำลำคลองค่ะ หรือชั้นผิวดินค่ะ นักเรียนคิดว่าขยะอันตรายควรทิ้งในถังขยะสีอะไรคะ ใช่แล้วค่ะ ขยะอันตรายควรทิ้งในถังขยะที่มีสี แดงนั่นเองค่ะ ทั้งหมดนี้จะเป็นประเภทของขยะจะมีทั้งหมดสี่ประเภทนะคะ เราควรแยกขยะก่อนทิ้ง ลดของเสีย ลดโลกร้อน เพื่อ ลดปัญหาสิ่งแวดล้อมได้นะคะ
เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนวิธีการแยกขยะไม่ยากเลยใช่ไหมคะ งั้นครูจะขอทบทวนอีกหนึ่งรอบนะคะ ว่ามีใครจำกันได้บ้าง เราแบ่งขยะออกเป็นกี่ประเภทกันคะ ถูกต้องแล้วค่ะ เราแบ่งขยะออกเป็นทั้งหมดสี่ประเภทค่ะ ประเภทที่หนึ่งคือขยะอินทรีย์หรือขยะเปียกค่ะ ประเภทที่สองคือขยะทั่วไป ประเภทที่สามคือขยะรีไซเคิล และสุดท้ายค่ะ ประเภทที่สี่คือขยะอันตราย แต่เอ๊ะถ้าครูจะทิ้งขยะเปียก ครูควรทิ้งในถังขยะสีอะไรนะ ระหว่างสีเขียว หรือสีน้ำเงินดีคะ ใช่แล้วค่ะ ถ้าครูจะทิ้งขยะเปียก ครูควรทิ้งในถังขยะสีเขียวนั่นเอง แต่ถ้าครูจะทิ้งหน้ากากอนามัย และที่ตรวจหาเชื้อโควิด เอ ที เค ที่ใช้แล้ว ครูจะต้องนำทิ้งในถังขยะสีอะไรนะ ใช่แล้วค่ะนักเรียน ถ้าครูจะทิ้งหน้ากากอนามัย หรือที่ตรวจหาเชื้อโควิด เอ ที เค ครูจะต้องทิ้งในถังขยะสีแดงค่ะ เพราะถังขยะสีแดงมีไว้สำหรับทิ้งขยะที่เป็นอันตราย หรือขยะที่มีการติดเชื้อนั่นเองค่ะ ฉะนั้นถ้าเราจะทิ้งขยะเราควรแยกประเภท และแยกถังขยะให้ชัดเจน ฉะนั้นถ้าเราจะทิ้งขยะเปียก เราควรทิ้งในถังขยะที่มีสีเขียว แต่ถ้าเราจะทิ้งขยะทั่วไป ให้เราทิ้งในถังขยะสีน้ำเงิน และในส่วนถังขยะสีเหลือง ควรทิ้งขยะรีไซเคิล และสุดท้ายถังขยะสีแดง เราควรทิ้งขยะที่เป็นอันตรายนั่นเองค่ะ เรารู้วิธีการแยกขยะกันไปแล้ว เรามาต่อกันที่พฤติกรรมที่แสดงความรับผิดชอบต่อสุขภาพของสมาชิกในครอบครัว ข้อที่สี่กันต่อเลยค่ะ ข้อที่สี่คือใช้น้ำและไฟฟ้าอย่างประหยัด ปิดน้ำปิดไฟเมื่อไม่ใช้งานนะคะ ข้อที่ห้าค่ะ ไม่เปิดวิทยุ โทรทัศน์ หรือคอมพิวเตอร์เสียงดังรบกวนผู้อื่นนะคะ ข้อที่หกค่ะ ดูแลบ้านให้สะอาด จัดสิ่งของเครื่องใช้ในบ้านให้เป็นระเบียบ ข้อสุดท้ายค่ะ ข้อที่เจ็ด ใช้ถุงผ้าแทนถุงพลาสติก หรือนำถุงพลาสติกกลับมาใช้ใหม่ เพื่อลดปริมาณขยะนั่นเองค่ะ ทั้งหมดนี้จะเป็นพฤติกรรมที่แสดงถึงความรับผิดชอบต่อสุขภาพของสมาชิกในครอบครัว นักเรียนสามารถนำไปปฏิบัติใช้ เพื่อให้สมาชิกในครอบครัวของนักเรียนนั้นมีสุขภาพที่ดีกันนะคะ ต่อไปเราไปต่อกันที่พฤติกรรมที่แสดงความรับผิดชอบต่อสุขภาพของคนในโรงเรียน และคนในชุมชนกันต่อเลยค่ะ ไปดูกันค่ะ
เรามาดูพฤติกรรมที่แสดงความรับผิดชอบต่อสุขภาพของคนในโรงเรียนกันค่ะ โรงเรียนเป็นสถานที่ที่เราใช้เรียนหนังสือและทำกิจกรรมต่างๆ การที่มีพฤติกรรมสุขภาพที่ถูกต้อง เราสามารถดูแลสิ่งแวดล้อมภายในโรงเรียนให้สะอาดและน่าอยู่ได้ดังนี้นะคะ อย่างแรกค่ะ คือดูแลสภาพแวดล้อมในโรงเรียนให้น่าอยู่ น่าเรียน เช่น ไม่ขีดเขียน ข้อความบนกำแพงโรงเรียน ผนังห้องเรียน หรือโต๊ะเรียนนะคะนักเรียน ต่อมาค่ะ ช่วยกันประหยัดน้ำ ประหยัดไฟภายในโรงเรียน ไม่ใช้นักเรียนก็ควรปิดนะคะ ต่อมาค่ะ ทิ้งขยะให้ลงถัง หรือที่ที่โรงเรียนได้จัดไว้ ช่วยกันเก็บขยะภายในโรงเรียนนะคะ ช่วยกันปลูกต้นไม้และดูแลรักษาต้นไม้บริเวณโรงเรียนของเรานะคะนักเรียน ต่อมาค่ะ การจัดกิจกรรมในโรงเรียนควรใช้วัสดุที่ไม่ส่งผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อม เช่น ไม่ใช้โฟม หรือพลาสติก ควรใช้วัสดุธรรมชาติในท้องถิ่น เช่น ใบไม้ ใบตอง หรือจะเป็นดอกไม้สดนั่นเองค่ะนักเรียน ต่อมาค่ะ ช่วยกันจัดป้ายรณรงค์การดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในโรงเรียน เพื่อให้ข้อมูลและเตือนใจผู้ที่พบเห็นให้ช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมนะคะ ต่อมาค่ะ จะเป็นพฤติกรรมที่แสดงความรับผิดชอบต่อสุขภาพของคนในชุมชนค่ะ เมื่อนักเรียนอยู่ร่วมกันในชุมชน เราก็ต้องช่วยกันดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมในชุมชน เพื่อให้คนในชุมชน รวมทั้งตัวเราและครอบครัวมีสุขภาพที่ดี ซึ่งเราสามารถปฏิบัติได้ดังนี้นะคะนักเรียน เรามาดูอันแรกกันเลยค่ะ นักเรียนควรทิ้งขยะในภาชนะที่จัดไว้ในชุมชน โดยคัดแยกขยะก่อนทิ้ง เพราะสิ่งของบางอย่างสามารถนำกลับมาใช้ประโยชน์ได้ เช่น ขวดน้ำ เพื่อลดปริมาณขยะในชุมชนได้นะคะ ต่อมาค่ะ ใช้จักรยานในการเดินทางระยะสั้นๆ แทนรถยนต์ หรือรถจักรยานยนต์ เพื่อช่วยลดปริมาณมลพิษทางอากาศในชุมชนได้ค่ะ ต่อมาค่ะ ดูแลรักษาพื้นที่สาธารณะ และสาธารณสมบัติในชุมชน เช่น สวนหย่อม สนามเด็กเล่น ห้องน้ำ ให้อยู่ในสภาพที่ดีค่ะ ทั้งหมดนี้จะเป็นพฤติกรรมที่แสดงความรับผิดชอบต่อสุขภาพของคนในโรงเรียนและคนในชุมชนนะคะ ความ
เป็นยังไงบ้างคะนักเรียน พฤติกรรมที่แสดงความรับผิดชอบต่อสุขภาพของคนในครอบครัว คนในโรงเรียน และคนในชุมชน ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ การมีพฤติกรรมสุขภาพที่เหมาะสมมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อภาวะสุขภาพการแสดงพฤติกรรมที่แสดงความรับผิดชอบต่อสุขภาพของส่วนรวม ด้วยการช่วยกันดูแลสิ่งแวดล้อมในบ้าน โรงเรียน และชุมชน ให้ดีอยู่เสมอ จะทำให้ทุกคนมีสุขภาพกาย และสุขภาพจิตที่ดีค่ะ สำหรับวันนี้ครูมีใบกิจกรรมมาให้นักเรียนได้ทำกันด้วยนะคะ งั้นเราไปทำความเข้าใจใบกิจกรรมพร้อมๆกันเลยค่ะ
เรามาทำความเข้าใจใบกิจกรรมกันนะคะ ใบกิจกรรมนี้จะเป็นวิชาสุขศึกษาค่ะ ชื่อเรื่องพฤติกรรมในการรับผิดชอบต่อสุขภาพของส่วนรวมค่ะ คำชี้แจงนะคะ ให้นักเรียนอ่านสถานการณ์แล้วตอบคำถามค่ะ ครูจะมีสถานการณ์มาให้นักเรียนทั้งหมด สอง สถานการณ์นะคะ มีสถานการณ์ที่หนึ่ง และสถานการณ์ที่สองค่ะ ตามที่ลูกศรสีฟ้าชี้นี้นะคะ ต่อมาเมื่อนักเรียนอ่านสถานการณ์เสร็จแล้ว ให้นักเรียนตอบคำถามด้านล่างนี้นะคะ ตรงลูกศรสีชมพูนี้จะมีทั้งหมด สาม ข้อนะคะ เมื่อนักเรียนทำใบกิจกรรมเสร็จแล้ว ให้นักเรียนเขียนชื่อ ชั้น เลขที่ให้ชัดเจนด้วยนะคะ ส่วนนักเรียนคนใดไม่สามารถปริ้นใบกิจกรรมนี้มาได้ นักเรียนสามารถทำใบกิจกรรมได้ในกระดาษ เอ สี่ และอย่าลืมถ่ายรูปใบกิจกรรม ส่งมาให้คุณครูในแพลตฟอร์ม และตามระยะเวลาที่ครูกำหนดด้วยนะคะ
อ่า นักเรียนเข้าใจวิธีการทำใบกิจกรรมกันแล้วใช่ไหมคะ นักเรียนทำใบกิจกรรมแล้ว อย่าลืมส่งกลับมาให้คุณครูในแพลตฟอร์ม และตามระยะเวลาที่ครูกำหนดด้วยนะคะ หากนักเรียนคนใดยังสงสัย หรือไม่เข้าใจ นักเรียนสามารถศึกษาได้ที่ใบความรู้ และคลิปวิดีโอเพิ่มเติมได้เลยนะคะสำหรับวันนี้เราเอาไว้แค่นี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในครั้งต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย